ก็สวัสดีเพื่อนที่เข้ามารับชมช่องเพลิงตะวันฟาร์มนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตเด็กๆในบ้านกันนะฮะแล้วก็จะ มาอาบน้ำไก่กัน แดดดีนะวันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปอาบน้ำไก่กันครับ อ่าโอเคครับ หลังจากที่เราอาบน้ำนะฮะเขาก็จะ หล่อๆกันเลยกำลังเสริมสวยกันเลยครับ นี่กำลังเสริมหล่อกันเลย ตัวนี้ก็เจ้าเพลิงตะวันนะครับเพลิงตะวัน ผมคงไม่ต้องเอาออกมาเนาะ เพลิงตะวันนี่เขาจะเป็นนกแดง นกแดงเฉดสี แดงเพลิงนะครับ แต่เขาจะไม่ใช่ไทยแท้นะ เพราะหางเขากระดก ไม่ติดก่อยก็ติดพม่านะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นเจ้าออตเตอร์นะครับออตเตอร์ ก็อายุประมาณหกเดือนนะครับหกเดือนน้ำหนักอยู่ที่สองโลห้านะฮะ ตอนแรกเขาขึ้นสองโลเจ็ดไว้แล้วล่ะเขาสูบไม่ยอมกินอาหารไปทีนึง เพิ่งกลับมากินนะฮะ ตัวนี้โครงสร้างมาดีมากครับสูง ยาวครับ อ่าโอเค <coughs> ต่อไปก็ พ่อพันธุ์หลักของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าโกเมนนะครับโกเมน โกเมนเขาเชื่องนะผมปล่อยได้นะ ไอ้เพิงตะวันนี่ไม่รู้ตอนจะจับเป็นอะไรแหฮะ น่าจะตกใจผมทำเล้าใหม่ไง เจ้าโกเมนกับเจ้าออตเตอร์นี่เขาจะเป็นเฉดสีแดงชาตินะครับ นกแดงเฉดสีแดงชาตินะครับเป็นไก่ไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าโอเค เราไปดู ดูตัวเมียในบ้านกันนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ตัวนี้จะเป็นลูกของไอ้ ไอ้เพิงตะวันนะ ชุดเขาจะมีหกตัวนะครับผม ปล่อยเอาไปหมดแล้ว เก็บตัวเมียไว้ตัวเดียวนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจตัวนี้ก็ ย้ายบ้านได้นะครับ ถ้าจะเอาไปทำสายต่อ ปึ้งตัวนี้ก็จะเป็นลูกเจ้าเพลิงตะวันนะครับ ชุดแรกเลยชุดแรกชุดทดลองชุดแรกเลย มันจะเป็น ทองแดงหางดำนะออกเป็นเฉดทองแดงหางดำ ส่วนตัวนี้ แม่ผมแม่พันธุ์ที่ผมคาดหวังไว้นะ ตัวนี้เขาจะมาคู่กับเจ้าออตเตอร์นะครับ ลักษณะดีฮะน้ำหนักดี ไข่ชุดแรกแล้ว อ่า ไข่เขาได้เชื้อ ติดเชื้อประมาณสามฟองนะครับ สามถึงสี่ฟองนี่แหละ โอเค ส่วนชุดลูกเจี๊ยบนี่ผมปล่อยแล้วนะ ไอชุดนี้จะเป็นลูกของเจ้าโกเมนนะครับ อืม ตัวนี้นี่เลยจะเป็นสีแดงเพลิงนะครับ โครงสร้างดีๆ นี่สีหลุด <laughs> สีหลุดมีทุกข้อครับ แล้วก็ตัวเมีย ตัวนี้จะสีนี้จะจ่ายลูกเป็นสีแดงเพลิงนะครับสวย นี่ก็ตัวเมียตัวนี้ตัวเมียสรุปแล้วตอนแรกผมมองว่าเป็นตัวผู้นะ นึกว่ามีตัวเมียตัวเดียวกลายเป็นตัวเมีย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 สามตัวผู้ใช้ได้มีสองตัว ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้ากิฟนะครับ อืม แต่กิฟนี้สีเข้ามาดีครับ โครงสร้างไปไปมาสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้แล้วตัวคอหักอ่ะกินน้ำคอหัก ตอนนี้เขาหายแล้วนะฮะ จู่ๆก็หายเอง สีดีครับสีดี น่าเสียดาย ตอนแรกผมคิดว่าตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้เป็นตัวตัวผู้นะไปมาแม่ ตัวเมียเฉย <laughs> แล้วก็เฮ้ยแม่ <laughs> โอ้โห ดูดูมัน สภาพ โอ้พูดไม่ออก ไอ้ไข่ไข่ชุดนี้ผมจะยังไม่เอานะ ผมจะรอทำเล้าอยู่ แล้วค่อยทับอีกทีนึง แต่มันมีเชื้อแหละผมใส่ไว้แล้วสองฟองมีเชื้อ ก็ต้องรอดูกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ไม่ได้ทิ้งนะ ถ้าติดก็ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไร ไม่รู้ไข่จะแตกหรือเปล่าเข้าไปนอนทับกันผมไม่อยากจับออกด้วย อ่าอันนี้จะเป็น ไข่ของ ตัวที่มาคู่กับ ออตเตอร์นะครับ มีอยู่สี่ห้าฟองด้วยกันนะครับ เขาจะมีเชื้อทั้งหมดนะชุดนี้ผมเช็คแล้ว แล้วก็มาอัปเดตเล้านะครับ อัปเดต เล้าไก่ที่ผมเพิ่งทำใหม่ ก็ตีคร่าวๆใช้งบไปประมาณ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน ไม่รวมเสานี่นะเสานี้ผมทำขึ้นมาเองหล่อขึ้นมาเองจากโรงงานนะ เสานี้จะเป็นเหล็ก เหล็กเชื่อมกับเสาปูนนะครับ ทำแบบง่ายๆครับแต่ของที่รื้อ รื้อไว้ก่อนยังไม่ได้เก็บเลย นั่นแหละฮะ การทำนั้นง่ายกว่าการเก็บ <laughs> อ่า นี้ผมก็ไม่ได้ทำเป็นแบบมาตรฐานนะครับ ก็จะทำ เนี่ยอย่างอิฐเนี่ยเขาให้ต่อผสานกันต่อเรียงกันต่อต่อสับกันแต่ผมก็ต่ออย่างเงี้ย เพราะไม่รับน้ำหนักไม่รับโหลดอะไรมากนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนวางสุ่มนะ โซนวางสุ่ม โซนนี้ก็จะ ใช้ทับ เอาผู้เมียเข้าไป แต่น่าจะเป็นตัวเมียตัวเดียวแหละผู้ผมไม่เอา ไม่เอาไว้ในนี้ ด้วยกับตัวเมียนะฮะ เนี่ยผลจากการทำเอง ถามว่าภูมิใจไหมมันก็ภูมิใจนะแต่มันก็ไม่ได้สวย ประตูเบี้ยว <laughs> ก็ภูมิใจครับแต่มันมันก็ไม่ได้สวย ก่อนเน้นใช้งานได้ครับ อันนี้ผมก็เชื่อมตัวนี้มีแค่ตัวเดียวนะ ก็ยังต้องเชื่อมเสริมอีกตัวตรงข้างล่าง แล้วก็ยังไม่ได้ยึดอะไรเลย ใครเป็นช่างไม่ต้องมาคอมเมนต์นะครับ ผมอายนะครับ <laughs> ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไก่ตีนโตนะครับ อ่า อัปเดตเขากันนะ คลิปก่อนก็ยังเด็กๆกันอยู่เลยเนาะ ยังตัวเล็กๆกันอยู่เลย แต่ ผมก็น่าจะไม่ได้เลี้ยงจับเขาบ่อยเนาะ เขาก็จะแห ใหญ่เลย นะ <laughs> สองตัวนี้ก็จะเดี๋ยวรอโตแล้วก็เอาเข้าเข้าเรานะครับ อืม ตัวป่วน โอเคครับ อัปเดตกันพอประมาณนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว อี พี หน้า อี พี หน้ามี อะไรเพิ่มเติม หรือเล่าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่คลิปแรกยันคลิป นี้นะครับ คลิปปัจจุบันนะครับ เราจะเติบโตไปด้วยกันครับ ก็จะขยับขยายไปเรื่อยครับ ไม่หยุดพัฒนานะฮะ ตัวเมียตัวนี้ผมชอบนะ ตัวเมียตัวเนี้ย สีไม่มีติด ไม่มีติดขาวเลยอะ เล็งไว้นะ ไม่ปล่อย <laughs> ไม่ปล่อย ชุดนี้ยังไม่พร้อมปล่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมย้ายบ้านเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมมาอัปเดต ให้ในเพจ ละกัน นะครับ หรือไม่ก็จะโพสต์รูปใน YouTube ว่ามี ไก่พร้อมย้ายบ้าน แล้วก็เข้าไปเลือกกันในเพจเอานะครับ น่าลุ้นครับ ชุดนี้น่าลุ้น สวยๆทั้งนั้นเลย ก็โอเคครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กันมาด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ วันนี้ เพลิงตะวันฟาร์ม ต้องขอลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ